สวัสดีครับผมมาดูหมู่บ้านครับผมบ่ หมู่บ้านชนบทครับผมมีท่อระบายน้ำครับผมสวัสดีครับ นี่มีท่อระบายน้ำถังขยะก็มีครับผมถนนหนทางก็ผุพังไปหมดแล้ว ไม่รู้เมื่อไหร่จะมาซ่อมแซมไม่รู้เมื่อไหร่จะซ่อมแซม ซ่อมแซมได้กี่ปีได้สองปี ดูความเป็นอยู่ครับผม บ้านร้าง มาดูคนแก่ครับผมคนแก่เดี๋ยวทักทายก่อนครับผมทักทายคนแก่ทำอะไรคนแก่ครับผม
เนี่ยมดแดงมดแดงเยอะ
ทำมดแดงมดอะไรมดแดงอะไรเนี่ย
เออมดแดงมดคันมดแดง
โอ้เป็นของอบตบ่ครับเนี่ย
อืมตัว
บ่ของอบตของหมู่บ้านเขาเอามาให้ปลูกผักปลูกหญ้าโอ
อืม อืมอืมนั่นแหละปลูก้แล้วมัน
ครับของฟรีบ่
ฮะ
ของฟรี
บ่ฟรีเหรอลูก
เอ้า
ซื้อ ถังละแปดสิบบาทผุนตัวนี่
ถังละแปดสิบบาทเอ้าทำไมทำอย่างนี้
ห่วย เอาเขาเอาเงินเด้
อ้าวรัฐบาลเอาเงินกับภาคประชาชน
อืมสร้างหัว
โอ้เจ็ดสิบบาทนี่บ่
แปดสิบบาท
โอ้แปดสิบบาทโอ้ไม่ลดให้เลยขนาดนี้แปดสิบบาทก็ไม่ลดให้เท่าเดิมเลย
อืม
เอาเท่ากับท่อเขาเลยเนี่ยโอ
อืม้
ยไม่คนละครึ่งเฟสคนละครึ่งก็ไม่มี
อืม
โอ้ยรัฐบาลไหนเนี่ยใครเป็นอะไรเนี่ยใครของใครเนี่ย ของใครใหญ่
อืม
ของหมู่บ้านบ่ของ
ของของหมู่ของหมู่บ้านของหมู่บ้าน
นาย ของผู้ใด ของหมู่บ้าน
ที่ที่ที่เขาเจ้ามาอัน งวดนั่นนะ
ห่วยห่วยห่วย บ่
เออ
โอ
เขาเจ้าก็เลย้ให้อัน
ยอันนี้อันนี้จักบาทครับเนี่ยถังขยะเนี่ย
ทั้งขยะนี่อันฟรีแต่ว่าเสียไปรายเดือนเดือนละสามสิบ
โอ้ถังขยะฟรีบ่มีอัน บ่มีค่าธรรมเนียม
บ่มีค่าธรรมเนียมแต่มีมี
บ่มีค่าโอ้บ่มีค่าของแต่ว่ามีค่าธรรมเนียม
ค่าธรรมเนียมเดือนละสามสิบบาท
ค่าธรรมเนียมเดือนละสามสิบบาท
อืม
เอาสามสิบบ่เอาคือว่าห้าสิบ
สามสิบบาท
โอ้สามสิบบาทโอ้
สามสิบบาท
ครับผมอันนี้เป็นของอบตบ่
เป็นของอบต
อันนี้เป็นของอบตอันนี้เป็นของหมู่บ้าน ว่าคนละสายงานบ่เฮือโอ้ยแย่เลยว่า
ถึงเออ
ครับผมได้เงินเดือนจักบาทนี่เม็ดผู้เฒ่านี่ครับผม
หกร้อย
โอ้ได้เงินเดือนหกร้อย
เออ
พอกินพอใส่บ่ล่ะ
มาแล้วก็บ่พอเลย
บ่พอคือบ่เอาอีกครับผมคือบ่อั่นไปลงทะเบียนไปอิหยังขอนำเขาผู้ใดเป็นฝ่ายปกครองอิหยังคือบ่มีบ่
โอ้
ฝ่ายพัฒนาเป็นจังไดน้อนี่น้อ
อบต
บ่มีบ่ให้เลยบ่ครับผมเนี่ย โอ้ยเนาะ
เอาเท่านั้นล่ะ กินเท่านั้นล่ะกินหลายเลยพอ
โอ้ยครับผมอยู่ไสบอกเพิ่นแหน่อยู่ไสนี่
เขาบ่กล้าให้เฮาหลาย
อยู่อยู่บ้านไหนนี่
ใช่ อยู่บ้านท่าสามัคคี
โอ้อยู่บ้านท่าสามัคคี
อืม
ตำบลหยังครับผมเนี่ย
ตำบลกุจับ
ตำบลกุดจับ
อำเภอกับกุจับจังหวัดอุดร
อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี โอ้ไม่ด้อยด้อยไม่ด้อยการปกครองโอ้ไม่อัน ไม่ไร้การปกครองแม่นบ่เขาปกครองดีอยู่แต่ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยแม่นบ่ครับผมมาแต่ภาคประชาชนเนาะครับผม
ได้เท่านี้
โอ้เงินเดือนก็หกร้อยนึงตียายบ่ขึ้นฮอดพันเด้อบ่
ว่า
โอ้ยเป็นจังได๋เนาะนี่เนาะขอเขาไปเปียงขอหน่วยงานเขาได้เปียง
จะไปขอทางไหนล่ะ
เอาขอส่วนกลางหมดแล้วครับบ่ต้องขอแม่นละท้องถิ่นเนี่ย เอาแม่นมันบ่ได้ปากบ่ปากบ่ปากบ่ได้มีแต่ว่าประชาชนดังเฮานี่ล่ะเฮาไปเว้านั่นเว้านี่มีแต่เก่งกว่าเฮานี่โคตรแม่มันนี่เนาะ ครับผมเอาผู้น่ะส่วนกลางไปฝากส่วนกลางพุ่นครับผม
โอ้ได้
ฝากส่วนกลางได้จัก หนึ่งพัน บาทเนาะยาย
เออได้พันบาทมันก็ดีแล้
โอ้ยผู้เฒ่าเฮาอยู่กับครอบอยู่ครอบครัวเฮาอยู่สองคนอยู่สองคนตายายได้พันหนึ่งสองพันก็พอกินอยู่ได้เนาะคันบ่ได้อีกมีเพิ่มอีกบ่นี่ยาย
ว
โอ้สองพันก็อันนี้อยู่เนาะได้ค่าน้ำค่าไฟเนาะ ค่าน้ำเพิ่นสิลดค่าไฟเพิ่นก็สิลดให้อยู่เนาะเพิ่นเพิ่นสิติดโซลาร์เซลล์อยู่เนาะบ้านเฮาเนาะครับผมโอ้ผู้น่ะมีแต่ผู้เฒ่าครับผมผู้น่ะ
เออไม่จะพูดเขา
ผู้เฒ่านั่นก็ย่างมาจากผู้ไหนมามาจากวัดครับผมเนาะ โอ้ยบ้านนี่โอ้ยถนนหนทางก็เบิ่งแหน่ครับผมเป็นหลุมเป็นบ่อโอ้ยชนบทนี่ขนาดเส้นกลางบ้านครับผมนี่โคตรกระจอกอีหลีครับผมเนี่ยหน่วยงานจังไดแม่นจังไดบุละโอ้ด่าโลดแม่นโลดเนาะครับผม ซัวคักวะเดี๋ยวแอดคลิปแล้วครับผมเดี๋ยวสิลงไปให้ให้ผู้ละแชร์ไปให้ซุ้มกลุ่มผู้ละเบิ่งครับผมเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ครับผมสวัสดีครับผม